สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพจ IMANE Thailand และ Channel YouTube IMANE Thailand นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League 2022 นะครับสนามที่ 2 ที่สนามวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับในกลุ่ม B คู่แรกครับมหาวิทยาลัยคริสเตียนครับพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ผู้ตัดสินอาจารย์จิตรลักษณ์ละหาครับให้สัญญาณครับเริ่มเกมครับ วีรพลจันถมยาครับอยู่ที่บอลยกออกมาไปลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับประตูแรกครับมหาลัยคริสเตียนในทัวร์นาเมนต์นี้ครับคริสเตียนแน่นอนจริงครับลูกนี้ดูอีกครั้งครับ ไหลมา ไปลูกนี้เข้าไปเลยครับ คนยิงเป็นธีรพลแก้วม่วงนะครับกัปตันทีม เริ่มเล่นครับ กิติพงศ์ ไหลให้ธีรพลนะครับผู้ทำประตูให้ทีมขึ้นนำโดนบีบไปแล้วเอ้าโล่งๆลูกนี้ก็โอ้โห1-1ไปแล้วครับจากผู้เล่นหมายเลข14ครับเจษฎากรนินวัน ดูอีกครั้งครับ เป็นทางธีรพลแก้วม่วงนะครับโดนบีบแล้วก็พลาดลูกนี้บอลนั้นไหลเข้าทางเจษฎากรนะครับ แปโล่งๆส่วนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ วีรพล ไหลเข้ากลางมาโอ้โหสกัดไว้ได้เอ้าโอ้โห2-1แล้วครับจากผู้เล่นหมายเลข20ครับพงษ์พิชาญสุดประเสริฐครับ ดูอีกครั้งครับ ไหลมาลูกนี้ สกัดไม่ดีครับ บอลเข้าทางปืนของพงษ์พิชาญลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ น้องใหม่คริสเตียนมาแล้วครับ2-1โยนมาลูกนี้เก็บบอลได้อยู่ครับ กระโดดเข้ากลางคริสเตียนเก็บได้ ยังปั๊มขึ้นมาได้เอาเข้าทางอีกครั้งหนึ่งขวาแล้วโอ้โหมาเหมือนกันครับ ราชภัฏสวนสุนันทาครับ7 นาที4 ประตูแล้วครับสำหรับคู่นี้โอ้โห เดี๋ยวมาชมภาพช้าอีกครั้งครับนี่ครับ บอลไหลเข้าขวาครับเจษฎากรง้างนิด ยิงลอดขาไปเลยครับ พุ่งเสียบตะข่ายลูกนี้ก็ 2-2 เลยครับลูกนี้ บีบได้ผลครับ ยังบังได้อยู่ครับ คืนไปแดนหลังงัดขึ้นมาลูกนี้ เอ้าเก็บบอลได้ครับจิ้มคืนมา ธีรเดชคืนมาให้ยังได้อยู่ไหลมาครับลูกนี้สันติภาพขวาเน้นๆโอ้โหติดเซฟยิงซ้ำอีกทีไหมลูกนี้โอ้โห ดูอีกครั้งครับ ฉกจากมือมาได้ครับอภิสิทธิ์สุบรรณ แล้วก็ ไหลมาให้นะครับหมายเลข2ครับสันติภาพเสมารำ ได้วางเท้าแล้วยังเซฟได้นะครับ สวนสุนันทาครับอภิสิทธิ์ ออกมาครับให้วันชัย ต่อให้เพื่อน หมุนไปได้สวยครับจะขวาก็ไม่ได้ครับลมลุงเกโตจิ้มมาลูกนี้โล่งๆซ้ายโอ้โหขึ้นนำแล้วครับสวนสุนันทา มาชมอีกครั้งครับ ต้องชมสันติภาพเสมารำนะครับ พาบอลม้วนมาครับลูกนี้ นี่ครับหนี2ตัวผู้เล่นของคริสเตียนมายังไปต่อได้ครับ จิ้มมาลูกนี้3คนนี้เอาไม่อยู่นะครับ เข้าทางวันชัยไหลต่อให้กับธีรเดชลูกนี้ก็แปลง่ายๆเข้าไปเลยครับ สุตุนันทาขึ้นนำ 3-2 แล้วครับ พีรพัฒน์ครับ จะยัดมาเอายังฉกไปได้จิ้มเลยลูกนี้โอ้โห เอาหน้าเซฟครับถึงกับมึนเลยครับ นี่ครับ เหลี่ยมบอลนี้เอาชนะมาได้ครับแล้วก็จิ้มลูกนี้ เหมือนโดนหมัดน็อกเลยครับ โดนเบ้าตาซ้ายเต็มๆครับ เก็บลูกนี้ยังไม่ออกครับ ขึ้นมาที่ธินพัฒน์ คว้างตัวสูงครับเอาชนะไปได้แหวกไป2ด้านธินพัฒน์ยังไม่มีโอกาสได้ยิงครับ โอ้โหดึงมาสวยเหมือนกันครับลูกนี้ครับบอลชัยเพื่อนโล่งอยู่แล้วครับแปขึ้นไปเสา2นี่แหละครับโอ้โห หมายเลข19ครับธีรเดชหานจิตครับไปนอนเล่นแล้วครับเป็นฟาวล์2จังหวะครับ ดูลูกยิงประตูอีกครั้งครับ กุลทัศน์นี่ไหลมานี่ทางธีรเดชนี่ไปโล่งๆเข้าไปเลยนะครับ ขึ้นนำไป4-2แล้วนะครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ออกนำมหาวิทยาลัยคริสเตียนอยู่4-2นะครับ ทำให้เสีย ลูกที่3และลูกที่4ให้สวนสุนันทาครับครึ่งหลังสวนสุนันทาเป็นฝ่ายเข็นลูกเริ่มเล่นครับ ขวางมาลูกนี้ยังเก็บได้ครับทางเจษฎากร เอ้าเสียบอลหน้าประตูเหมือนกันโอ้โห วางด้วยขวาก็ยังไปติดทางเจษฎากร ดูอีกครั้งครับลูกนี้ครับ ลูกยิงของพงพิชานะครับจิ้มไปเสาสองนะครับปัดมือเดียวเลยครับ ทางณัฐพลนะครับ คริสเตียนดักได้ครับเข้ากลางมามีมือที่แล้วครับลูกนี้เพื่อนวิ่งทำทางยัดมาโอ้โห พาโอกาสได้ประตูที่3ครับดูอีกครั้งครับ พาขึ้นมาสวยเลยครับทางพงพิชาไหลมาลูกนี้ เหมือนจะไปลื่นนะครับเท้าขวา ณัฐพล ไหลขึ้นมาให้สันติภาพตวัดยิงทันทีโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ โดนแซะไปก่อนครับโดยอภิสิทธิ์สุบรรณ ดูยังครับ ง้างขวาลูกนี้ของสันติภาพเสมารำนะครับ ถากเสาไปนิดเดียวครับ ขึ้นไปบีบแล้วเอาตัวรอดมาได้แหวกขึ้นมา2ครับมีความเร็วมีพื้นที่จิ้มเข้ามาลูกนี้ให้ไอ้หนุ่มผมยาวโยกเข้าขวาแล้วง้างโอ้โหไม่เข้าครับ ก็ยังติดทางวันลบนะครับดูอีกครั้งครับ พลิกมาขวาแล้วยิงไปแล้วครับไปติดเข่าทางวันลบนะครับ เหมือนจะเปลี่ยนตัวไม่ตรงจุดหรือเปล่าครับทางมหาลัยคริสเตียน นั่นแหละครับใบเหลืองครับเปลี่ยนตัวไม่ตรงจุดแล้วก็ใบเหลืองที่2ครับโอ้โห แม่เสียใบเหลืองง่ายๆครับ โอ้โห ตัวหลักของทีมด้วยครับวีรพล เข้ามือทางณัฐพล ยกมาลูกนี้ คริสเตียนขว้างคืนไปเลยครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในคู่นี้ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับเอาชนะมหาวิทยาลัยคริสเตียนไป4-2นะครับ